โอเค การเพิ่มบัญชีนะครับ เราจะได้ IB link จากทีมเรานะครับ เราก็ copy IB link มานะครับ วางที่ Chrome ก็ได้นะครับ พอคลิก Enter ปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะ ก็ให้เรากดที่ตัวนี้ แล้วเราก็ไปที่ ID copy ID ที่เราเคยมีแล้วนะครับ มาวาง แล้วก็ใส่ password ลงไป ล็อกอินนะครับ พอล็อกอินเข้ามาได้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาที่นี่ เปิดบัญชีเพิ่มนะครับ คลิกไปเลย เปิดบัญชีเพิ่ม เราจะเลือกไมโครนะครับ แล้วก็สกุลเงินเป็น US Leverage ก็เต็มที่เลย ใส่ password เข้าไปให้เหมือนกัน แล้วก็คลิกยืนยันนะครับ เปิดบัญชีจริงเลย โอเค หลังจากเราได้ ID มานะครับ เราก็เอา ID นั้นเนี่ยไปแจ้งให้กับหัวหน้าทีมของเรานะครับ เพื่อที่จะทำการเช็คว่าได้ต่อ IB ของหัวหน้าทีมแล้วหรือยังนะครับผม ขอบคุณมากครับ